สวัสดีครับมาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกขารารามนะครับ พระผงรวมแร่สมบัติพ่อนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2561 นะครับ ที่ว่าสมบัติพ่อคือนำกระเบื้องวัดท่าซุงนะครับนำมาทำเป็นมวลสารนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่านะครับ เรื่องที่ว่า ตอนที่หลวงพ่อนะครับนำกระเบื้องวัดท่าซุงนะนำกระเบื้องวัดท่าซุงมาแล้วก็ มันทำเป็นพระนะครับ พอทำเป็นพระเสร็จนะครับ จะนำคืนสู่เหย้านะครับ หมายถึงว่า จะสร้าง 200,000 องค์ แล้วก็ถวายให้วัดท่าซุง 60,000 นะครับ 60,000 นะครับผม หลวงพ่อท่านเล่านะครับ ข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากอาจารย์อนุชานะครับ ทองสิรินะครับ ตอนที่นำพระผง รวมแร่สมบัติพ่อนะครับไปถวายที่วัดท่าซุงนะครับหลวงพ่อหนุนนะครับ สุวิชโยนะครับ ได้เดินทางนะครับ ไปตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็พอไปถึงวัดแล้วก็ขนนะครับ ยกพระนะครับ ขนคือบรรจุกล่องแล้วก็ขน ลงจาก รถนะครับ ขนลงจากรถแล้วก็ นำไปเข้าในโบสถ์นะครับ ลงจากรถไปเข้าพอไปเข้าในโบสถ์นะครับ ก็ขนจนหมดแหละครับ พอหมดเสร็จเนี่ยไฟดับทั้งวัดเลยนะครับ ไฟสำรองก็ไม่มีนะครับ ไฟดับหมดในวัดเลยครับผม ประมาณ 30 นาทีนะครับ หลวงพ่อบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับ อาจจะเป็นเหตุบังเอิญ หรือเปล่านะครับ ท่านพูดแค่นี้แล้วก็ยิ้มหัวเราะนะครับผม แล้วก็วันนั้นนะครับ คือพอไป ถวายพระเสร็จหลวงพ่อก็ได้จำวัดนะครับ อยู่ที่ วัดท่าซุงนะครับ1 ราตรีนะครับ ก็ปรากฏว่าตอนช่วงที่ไปนี่ไปถึงก็ไม่มีเหตุการณ์ที่ว่าฟ้าฝนนะครับ ที่ จะเกิดฝนเกิดฟ้าได้นะครับ ไม่มีฝนไม่มีลมไม่อะไรนะครับ พอ ตอนตี 4เท่านั้นนะครับ ฝนตกกระหน่ำครับ ลมพัดอย่างแรงนะครับ หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าเป็นหลวงพ่อฤาษียังอยู่ก็คงจะบอกได้นะครับ หลวงพ่อหนุนท่านพูดนะครับ ท่านพูดไว้นะครับ ท่านก็หัวเราะยิ้มนะครับ แล้วก็ ในวันพุทธาภิเษกนี่ครับ รุ่นนี้นะครับ พุทธาภิเษกนะครับหลวงพ่อบอกว่าแดดแรงๆนะครับ แดดแรงๆร้อนๆนะครับ บวงสรวงภายในวัดนะครับ ไฟก็ดับนะครับ ไฟดับทั้งวัดเลยนะครับ ดับทั้งวัดเลยครับ ที่วัดพุทธโมกนะครับ พระรารามนะครับ ฝนก็ตกลงมานะครับ ฝนก็ตกลงมานะครับ จนหลวงพ่อพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตนะครับ ถึงฝนถึงหยุดนะครับ ฝนหยุดเลยนะครับผม บางครั้งก็ คืออาจารย์อนุชานะครับ ท่านไปนะครับ ท่านไปแล้วก็ไปสัมภาษณ์บางครั้งก็ ท่านไปพุทธาภิเษกไปเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกหลายครั้งนะครับ อาจารย์อนุชาพูดว่าบางครั้งนี่คือก็ฟ้าผ่ามาก็มีเปี้ยงเลยเปี้ยงใส่เปี้ยงป้างใส่ต้นไม้นะครับ ในวัดนี่แหละครับ แล้วก็ ท่านบอกว่านะครับ ท่านบอกว่า หลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ สามารถเรียกฟ้าเรียกฝนได้ครับ ได้วิชาเรียกฟ้าเรียกฝนมาจากหลวงพ่อฤาษีนะครับ นี่คืออาจารย์อนุชาทองสิริท่านสัมภาษณ์แล้วก็พูดมานะครับ แล้วก็ท่านก็บอกว่าผมเจอมากับตัวนะครับ แดดแรงๆนะครับ เวลาหลวงพ่อพุทธาภิเษกทีไรนะครับ วัตถุมงคลทีไรแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวมองฟ้าสิครับ เดี๋ยวมองฟ้าดูฟ้านะครับ แล้วก็ อาจารย์อนุชาทองสิริก็เจอนะครับ ฟ้าฝนนะครับ ฟ้าฝน นะครับ ทั้งฟ้าร้องฝนตกนะครับกระหน่ำมานะครับ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ที่ว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ที่ว่าในการพุทธาภิเษกแล้วนำไปถวายวัดท่าซุงแล้วก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้นะครับ เคยพูดถึงพุทธคุณนะครับแล้วนะครับ มวลสารใช้มวลสารเดียวกันนะครับ แต่แค่แตกต่างแค่พิมพ์นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ @ID Line มาคุยกันนะครับผม นี่นะครับผม ยังไงก็ @ID Line ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe @ID Line มาคุยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ